สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำที่เก็บถุงพลาสติกใช้แล้วจากถุงเก็บบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ที่เราทานซองข้างในเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นถุงใหญ่ๆ เราก็เอามาใช้ประโยชน์ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเข็มเย็บผ้า ด้าย กาว ถุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กรรไกร ไม้บรรทัด ปากกา แล้วก็เศษผ้าค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เพื่อนๆก็เอาถุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมานะคะ แล้วก็มาที่ตรงด้านล่างถุงค่ะ เราจะวัดขนาดนะคะ จากด้านล่างเนี่ยขึ้นมานะคะ ประมาณสองเซนติเมตรค่ะ เพื่อทำช่องสำหรับนำถุงพลาสติกที่ใช้แล้วเนี่ยออกมานะคะ กว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ยาว เก้า เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็เจาะรูนะคะ เพื่อทำเป็นช่องออกมาได้เลยค่ะ ส่วนด้านบนปากถุงนะคะ เราจะใช้เศษผ้าของเราค่ะ ทำการตัดออกมาเป็นเส้นๆนะคะ โดยที่มีความกว้างอยู่ที่ สี่ เซนติเมตรค่ะเมื่อตัดผ้าออกมาแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพับกึ่งกลางนะคะ ให้มันเป็นรอยพับครึ่งหนึ่งค่ะ ถ้ามีเศษผ้าหลุดลุ่ยออกมานะคะ เพื่อนๆก็ทำการตัดเล็มให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราจะพับทบเข้าในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ โดยเราจะทากาวก่อนนะคะ เพื่อนๆทาบางๆนะคะ พอที่จะพับลงไปได้ค่ะ ไม่ต้องทาหนาเกินไป เพราะจะทำให้ผ้าแข็งนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนได้ออกมาเป็นเส้นยาวทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ เราก็ได้เส้นทั้งหมดออกมาแล้วนะคะ แล้วเราก็นำปากถุงของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาเลยค่ะ โดยเพื่อนๆก็พับริมนะคะ ด้านบนนะคะของถุงให้เรียบร้อยก่อนค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็นำเส้นผ้านะคะ มาติดริมขอบปากถุงนะคะ โดยใช้วิธีการเย็บเข้าไปค่ะ เย็บขึ้นลงแบบนี้นะคะ เพื่อให้ปากถุงแข็งแรงค่ะ เย็บวนโดยรอบปากถุงเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับปากถุงของเราค่ะ แล้วเราก็ทำต่อตรงช่องตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วทำด้านล่างถุงโดยการเย็บติดด้วยเช่นกันนะคะ พร้อมกับทำที่แขวนด้วยนะคะ โดยเรานำมาเย็บติดด้านหลังแบบนี้ค่ะ ทั้งหมดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เรามาดูวิธีการเก็บถุงพลาสติกที่ใช้แล้วนำมาทำแบบนี้ได้เลยค่ะ โดยนำถุงพลาสติกแต่ละชิ้นมาคล้องกับหูหิ้วในแต่ละชั้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเรานำมาเก็บใส่ถุงแบบนี้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับที่เก็บถุงพลาสติกที่ใช้แล้วค่ะ เพื่อนๆนำมาใช้ประโยชน์แบบนี้ได้เลยนะคะ เราก็สามารถที่จะหยิบใช้ถุงพลาสติกนะคะ ที่ใช้แล้วนำมาใส่ขยะหรือเศษอาหารแบบนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ